ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ทำได้เชือดเยเมนทดเจ็บผงาดคว้าแชมป์กลุ่มชิงแชมป์เอเชียลิ่วรอบ แปด ทีมสุดท้าย อีกก้าวเดียวลุ้นชิงตั๋วฟุตบอลโลก วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเจ็ด รอบสุดท้ายกลุ่ม เอ ฟุตบอลทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด พบ เยเมนโดยทั้งสองทีมต่างเก็บ หก คะแนนเต็มผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้ว ซึ่งนัดนี้ถือเป็นนัดสำคัญชี้ชะตาตัดสิน หากบอลไทย ยู สิบเจ็ด คว้าชัยได้ก็จะผงาดแชมป์กลุ่มทันทีเกมนี้พิภพอ่อนโมจัดมีการเปลี่ยนแปลงตัวจริงเล็กน้อย แต่ยังมีตัวหลักทั้งชโนไทยคงเหม็งและ พัชรพลเหล็กกุลและจิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์ รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงฟุตบอลไทย ยู สิบเจ็ด พบเยเมน หนึ่ง ทฤษณุคุปนะนาวิน จี เค สอง ชนะสรโชคลาภ สาม สุรชัยบุญชารี สี่ จิรพงษ์แช่มสกุล หก พัชรพลเหล็กกุล สี่ สิบ ชโนไทยคงเหม็ง สิบเอ็ด จิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์ สิบหก ธนกฤษล้อมนาค สิบเจ็ด ธีรพัฒน์ปรือทอง สิบแปด นาทีตามประดับ สิบเก้า ดุษฎีบูรณจุธานนท์ เริ่มเกมครึ่งแรกช้างศึก ยู สิบเจ็ด ครองเกมได้เหนือกว่ามีโอกาสลุ้นทำประตูแต่ยังไม่มีสกอร์ จบ สี่สิบห้า นาทีแรกเสมอกัน ศูนย์ถึงศูนย์ เกมครึ่งหลังนาที แปดสิบแปด ไทยเกือบได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่พงศกรสังคโสภา ได้ลองยิงไกลด้วยขวาบอลข้ามคานไปนิดเดียวและในช่วงทดเจ็บจากลูกฟรีคิกทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด มาได้ประตูชัยจากจังหวะที่ชนะสรโชคลาภเปิดให้ธนกฤษล้อมหน้าโขกเข้าไปทำให้ช้างศึก ยู สิบเจ็ด เอาชนะเยเมนไป หนึ่งถึงศูนย์ ชนะ สาม นัดรวดมี เก้า คะแนนเต็มเป็นแชมป์กลุ่ม เอ เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายไปรอพบอันดับ สอง กลุ่ม บี ลงสนามเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ซึ่งในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ยู สิบเจ็ด เอเชีย หากบอลไทย ยู สิบเจ็ด เอาชนะได้ก็จะคว้าตั๋วไปฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ทันทีสำหรับศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม จะเอาทีมอันดับหนึ่งและสองของกลุ่มเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเพื่อหาสี่ชาติ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นตัวแทนทวีปเอเชีย ไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี โดยจะมีการหาเจ้าภาพอีกครั้ง การประกบคู่โปรแกรมฟุตบอล ยู สิบเจ็ด เอเชียรอบ แปด ทีมสุดท้ายมีดังนี้ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเจ็ด นาฬิกาทีมอันดับหนึ่งกลุ่ม บี พบทีมอันดับสองกลุ่ม เอ ณ ธรรมศาสตร์สเตเดียม ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาทีมอันดับหนึ่งกลุ่ม เอ พบทีมอันดับสองกลุ่ม บี ณ ปทุมธานีสเตเดียม วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเจ็ด นาฬิกาทีมอันดับหนึ่งกลุ่ม ดี พบทีมอันดับสองกลุ่ม ซี ณ ปทุมธานีสเตเดียม ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาทีมอันดับหนึ่งกลุ่ม ซี พบทีมอันดับสองกลุ่ม ดี ณ ธรรมศาสตร์สเตเดียมแฟนบอลที่สนใจสามารถซื้อบัตรเข้าชมผ่านออนไลน์ได้ที่เว็บ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม สแลช หรือซื้อหน้าสนามในวันแข่งขันสนามปทุมธานีสเตเดียมราคาเศษ หนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท